ดาวน์0 บาทผ่อน 9,000 เอาไปเลย 4 ประตูคันนี้พี่ขาปี 2020 ผ่อน 9 ใบเทาเท่านั้นได้สีขาวแบบนี้ ไปสวยๆแบบนี้เอาไปแต่งนิดนึงบอกว่าวัยรุ่นชอบมากๆเลย เป็นตัว cab four นะพี่จ๋า4 ประตูลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเด้ออ่ะเดี๋ยวมาดูภายในของน้องว่าจะสวยไหมเอ่ย คันนี้บอกเลยว่าข้างในเป็นสีดำนะคะเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มไม่70,000กว่าโลอ่ะมาดูข้างหลังผู้โดยสารกัน นี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะพี่จ๋าออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ 99 บาท ออกรถวันนี้นะคะพี่จ๋าดาวน์0%ใครสนใจอีซูซุคันนี้เพิ่มเติมนะคะพี่จ๋าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมรีบจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ add LINE มาคุยกับโยได้นะคะพี่จ๋าถ้าใครชอบคลิปดีๆนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์น้องโยด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย